สู่ขิตอิกครั้ง จองกุก BTS โคฟเวอร์เพลง Bare Wit Me ออกแบบท่าเต้นโดยโซนาอึน สวัสดีทุกคนค่ะ เรื่องนี้นะคะทางแฟนคลับอยู่ทั่วมุมโลกนั้นฮือฮาอีกแล้วค่ะ ที่หนุ่มจองกุกหนึ่งในสมาชิกวง BTS ศิลปินชื่อดังระดับโลกที่เจ้าตัวนะคะ ได้มาอัพคลิปวิดีโอซ้อมเต้นบน IG ส่วนตัวค่ะ เป็นคลิปซ้อมเต้นนะคะ ตามมาตรฐานของจองกุกเลยค่ะ เต้นดีลายเต้นสวยแข็งแรงเป็นอย่างมากจองกุก BTS ค่ะได้เปิดตัวท่าเต้นใหม่จากนักเต้นจากรายการ Street Dance Girl Fighter นะคะโซนาอึนเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ค่ะ จองกุกได้เปิดเผยคลิปของตนเองนะคะ ที่กำลังซ้อมเต้นเพลง Bare With Me ของทียาน่าเทเลอร์ค่ะ บน IG ส่วนตัวของเขา จองกุกนะคะ ให้การออกแบบท่าเต้นกับนักเต้นจากรายการ Street Dance Fighter โซนาอิน ซึ่งก็ดึงดูดความสนใจนะคะ ให้ความสนใจในพรสวรรค์ของโซนาอินอีกครั้งหนึ่งดูเหมือนว่าทั้งสองหนุ่มสาวนี้นะคะ จะเป็นแฟนคลับของกันและกันจองกุกนะคะได้บรรยายในคลิปวิดีโอ ตอนนี้ร่างกายของฉันรู้สึกหนัก อย่างไรก็ตามเขาดูเท้าเบาเหมือนเคย อาจจะเปรียบเทียบนะคะ เหมือนเท้าไม่เบาเหมือนเคย เขานะคะได้ปิดคลิปวิดีโอด้วยวิธีที่น่ารักค่ะ พอจองกุกเต้นจบนะคะ จองกุกมีการขย้ำเท้าและเดินเข้ามาหากล้องนะคะ พร้อมกับเอามือจับหัวตนเองเบาๆ พร้อมกับใส่เครดิตเพลงนะคะ ของเจ้าของเพลงให้เครดิตท่าเต้นนะคะกับการแท็กให้ IG ของโซนาอิน พร้อมกับแฮชแท็กนาอิน Choreography บน IG ส่วนตัวของตนเองอีกด้วย แฟนๆนะคะได้มีการทำคลิปเต้นของทั้งสองมาเคียงคู่กัน เป๊ะปังไม่ไหวค่ะ ทางด้านของโซนาอินนะคะได้แชร์คลิปของหนุ่มจองกุ๊กลงบน IG Story ของเธออีกด้วย พร้อมกับแคปชั่นอีโมจิ100อีโมจิปิดปาก และอีโมจิระเบิดหัวแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของคุณโซนาอินนะคะ เธอคือผู้ชนะจากรายการ Street Girl Fighter เธอมีอายุ 19 ปีค่ะ เธอเก่งมีความสามารถที่ครบองค์ประกอบ และหลายคนนะคะก็ชื่นชอบถึงความสามารถของเธอ เธอนะคะก็เต้นเก่งมากๆ เธอยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมนักเต้นที่ได้รับการยกย่องค่ะ Just Jerk และเธอยังได้เป็นนักออกแบบท่าเต้นนะคะ และครูสอนในสตูดิโออีกด้วย และในที่ผ่านมาค่ะจองกุก BTS ยังช่วยเลือกชื่อช่องให้กับเธอนะคะ โดยเขานั้นได้ส่งคำตอบของคำถาม แนะนำชื่อช่อง Have a Good Night In ขอให้มีความสุข นี่ก็คือชื่อช่องที่หนุ่มจองกุกนะคะ แนะนำให้กับนาอิน ชื่อนี้นะคะ เป็นการเล่นคำสำนวนในวลี ขอให้นอนหลับฝันดีนาอินค่ะยังได้กล่าวในภายหลังในการสัมภาษณ์ว่าจองกุกนั้นเป็นแรงบันดาลใจในการเต้นของเธอ และยังเผยให้เห็นว่าตัวเองนั้นเป็นแฟนคลับที่ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ